สวัสดีครับอาวุโสทุกท่าน วันนี้จะมาแจ้งข่าวดีให้กับทุกท่านทราบนะครับ เทศกาลกินเจที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปีนี้นะครับ อยากจะขอเรียนเชิญให้ทุกท่านอธิษฐานจิตตั้งใจทานอาหารเจให้ครบ เก้า วัน เพราะว่าการทานอาหารเจนั้นเป็นการถือศีลข้อที่หนึ่งคือศีลปานาที่บริสุทธิ์ที่สุด เพราะการถือศีลข้อที่หนึ่งบริสุทธิ์นั้นก็คือการไม่ฆ่าไม่กินไม่ทำร้ายและไม่เบียดเบียนสัตว์ เพราะฉะนั้นคนที่ถือศีลกินเจก็จะถือศีลข้อที่หนึ่งบริสุทธิ์ อานิสงส์นั้นประมาณค่ามิได้ อานิสงส์ก็คือจะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรง การปลดปล่อยสัตว์จะทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาว ทำให้ครอบครัวของเราอยู่เย็นเป็นสุข และทำให้เราเนี่ยไม่พบกับโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ชะตาที่ร้ายก็จะกลายเป็นดี เพราะฉะนั้นเทศกาลกินเจจึงเป็นเทศกาลแห่งการสะเดาะเคราะห์ครั้งใหญ่ ที่ให้ทุกท่านได้คว้าโอกาสนี้นะครับ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานถือศีลกินเจให้บริสุทธิ์ทั้ง เก้า วัน วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ท่านสามารถไปหาอาหารเจทานได้ทุกที่ มีทั้งอาหารเจโรงทานฟรีและอาหารเจที่จำหน่ายในท้องตลาด อยากเรียนเชิญให้ทุกท่านอาศัยเทศกาลที่สำคัญ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ฟ้าเบื้องบนเมตตาว่ามหันตภัยกำลังลงสู่โลกครั้งใหญ่ เทศกาลกินเจจึงเป็นเทศกาลที่สามารถสะเดาะเคราะห์ภัยให้กับทุกท่านได้ เพราะทุกท่านต้องฉวยโอกาสนี้นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานทานเจปีนี้ ดังคำกล่าวที่ว่าหนึ่งมื้อกินเจหมื่นชีวิตรอดตาย อย่าลืมนะครับ เทศกาลกินเจเป็นเทศกาลแห่งการสะเดาะเคราะห์ เมื่อเราสะเดาะเคราะห์ เคราะห์เราไม่เกิดเราต้องสร้างเหตุที่ดี คืออย่าสร้างเคราะห์ให้กับผู้อื่น โดยการปลดปล่อยชีวิตสัตว์ที่ปาก ดังคำกล่าวที่ว่าเมื่อเราปลดปล่อยชีวิตคนอื่น ชีวิตเราก็จะยืนยาว สุขภาพก็จะแข็งแรง เป็นที่รักของเทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเทศกาลกินเจจึงเป็นเทศกาลที่สะเดาะเคราะห์ที่แท้จริง เพราะฉะนั้นต้องคว้าโอกาสทองนี้ไว้ อย่าให้พลาดโอกาสนะครับ เรียนเชิญทุกท่านมาทานเจในเทศกาลกินเจให้บริสุทธิ์ ขอเรียนเชิญนะครับ